สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ มีความต้องการมากมายของเราที่เราพยายามจะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นด้วยกำลังของเราเอง แต่นั่นก็ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยกับความพยายามที่จะทำให้ได้สิ่งเหล่านั้นมาจริงไหมครับ วันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เหนื่อย เราทำยังไงดีครับ ให้เราหยุด นั่งลงพัก แล้วกลับมาพิจารณาดูว่ากำลังทำอะไรอยู่ มาพิจารณาดูว่าพระวจนะของพระเจ้าพูดอะไร ถ้าเราเชื่อฟัง เราจะหายเหนื่อยนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 112 ข้อ 1-7 สรรเสริญพระยาเวห์ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุข เขายินดีอย่างยิ่งในพระบัญญัติของพระองค์ พงศ์พันธุ์ของเขาจะมีอำนาจในแผ่นดิน พวกคนเที่ยงธรรมจะรับพระพร ทรัพย์สินและความมั่นคงอยู่ในบ้านของเขา และความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ ความสว่างผุดขึ้นมาในความมืดให้คนเที่ยงธรรม เขาเป็นผู้มีพระคุณ มีความกรุณาและความชอบธรรม คนที่เมตตาคนอื่นและให้ยืมก็อยู่เย็นเป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินกิจการของเขาด้วยความยุติธรรม เพราะเขาจะไม่คลอนแคลนเลย คนชอบธรรมจะมีคนระลึกถึงอยู่เป็นนิจ เขาจะไม่กลัวข่าวร้าย ใจของเขามั่นคง วางใจในพระยาเวห์ จากพระธรรมตอนนี้นะครับ ถ้าต้องการความสุข ถ้าต้องการอำนาจ ถ้าต้องการทรัพย์สินเงินทอง และความมั่นคง จงยำเกรงพระเจ้า และยินดีเต็มใจที่จะทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ บุคคลที่อยากจะมีทุกอย่างข้างต้น จงรักความดี รักความสว่าง คนคนนั้นนะครับ จะมีใจเมตตา และจะเป็นคนให้ยืม เขาจะทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงตรง ทุกอย่างตรงนี้นะครับ ผมคิดถึงกาลาเทียบทที่ 5 ก็คือผลของพระวิญญาณ หากเรามีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณ ติดสนิท ผูกพันอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราจะมีทุกอย่างไม่เคยขาดของดีใดๆ ที่สำคัญตรงนี้นะครับ เขาจะไม่กลัวข่าวร้ายที่จะเข้ามาในอนาคต เพราะเขายำเกรงและวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงกำหนดทุกอย่างว่าทุกอย่างในชีวิตคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา พี่น้องครับ ท่านเหนื่อยนะครับ ให้เราหยุด แล้วก็นั่งลงกลับมาที่จุดเริ่มต้น คือยำเกรงในพระเจ้า และยินดีที่จะทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า โดยพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณ และกลับมาใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเยซูตลอดเวลานะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เต็มด้วยความรัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำเรา และก็นำทุกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรามาให้กับเราอยู่แล้ว ขอพระเจ้าเมตตาในวันที่เรามีความต้องการมากมายจนเกินไป และก็พยายามที่จะตอบสนองความต้องการนั้นด้วยกำลังของตัวเอง ขอพระเจ้ายกโทษ และขอพระเจ้านำที่เราจะกลับมาเริ่มต้นด้วยการยำเกรงและการวางใจในพระองค์ และก็ยินดีที่จะเชื่อฟังทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าณตรงนั้นคือพระพรที่พระองค์จะนำให้เราพบกับสันติสุขและทุกอย่างที่เราต้องการ เพราะถ้าเราให้พระองค์ก่อน พระองค์จะเพิ่มเติมทุกอย่างที่ขาดอยู่นั้นให้กับเรา เราจะเป็นคนที่ไม่เคยขาดของดีหรือของจำเป็นในชีวิต ขอพระเจ้าเมตตาในสถานการณ์แบบนี้ ขอพระเจ้านำที่เราจะไม่กลัว แต่เราจะกลับมาวางใจและยำเกรงในพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วย พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์และทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ